ฮัลโหลทุกคน วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูทำง่ายๆแต่อร่อยมาก นี้เลยจ้ะ ต้มยำเกี๊ยวกุ้งน้ำข้น ที่เจ๊หมูพันกุ้งกับหมูสับด้วยเกี๊ยว กัดไปเนี่ยชุ่มเต็มคำมากๆ นำไปต้มกับน้ำต้มยำรสเผ็ดซีด ใส่เห็ดฟางลงไปให้ได้เคี้ยวกรุบๆด้วยจ้ะ ทำกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือซดน้ำแกงเล่นๆก็ได้ฟินมากเลยเถอะ ใครที่ชอบกินเกี๊ยวกุ้งอยู่แล้ว เจ๊หมูอยากให้ลองเลยนะจ๊ะ อาจจะเป็นเมนูโปรดเมนูใหม่เลยก็ได้นะคะ ไม่รอช้าเราไปจดวัตถุดิบแล้วเข้าครัวกันเลยจ้า มาเริ่มที่ขั้นตอนการห่อเกี๊ยว วางแผ่นเกี๊ยวลงนะจ๊ะ ไม่ต้องขูดแป้งออกนะ จากนั้นตักหมูบดลงมาใส่เล็กน้อย ปาดบางๆให้ทั่วทั้งแผ่นเกี๊ยวนะจ๊ะ จากนั้นวางกุ้งลงไป และก็ม้วนเกี๊ยวเข้าหากันได้เลย เราจะได้รูปทรงเกี๊ยวประมาณนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วเตรียมไปต้มกันค่ะ ขั้นตอนการต้ม ตั้งหม้อรอให้น้ำร้อนสักหน่อย จากนั้นนำเกี๊ยวกุ้งที่ห่อไว้ใส่ลงในหม้อได้เลย คนไปมาเพื่อให้สุกอย่างเร็วนะจ๊ะ เมื่อเกี๊ยวมีสีเหลืองสุกสักเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ นำขึ้นสะเด็ดน้ำรอไว้เลยจ้า มาต่อที่ขั้นตอนการทำต้มยำ ตั้งหม้อใส่น้ำรอให้ร้อน จากนั้นใส่ข่า ตะไคร้ น้ำปลา พริกเผา คนให้พริกเผาละลายนะจ๊ะ เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้วใส่เห็ดฟาง พริกแดงโขลก พริกขี้หนูบุบ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีใส่เกี๊ยวกุ้งที่ต้มไว้ลงไป ใส่พริกทอด ใบมะกรูด สีสันน่าทานมากเลยจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วปิดไฟบีบมะนาวลงไปจ้ะ ตามด้วยนมข้นจืด คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีโรยใบผักชีลงไปเล็กน้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้ากับเมนูต้มยำเกี๊ยวกุ้งน้ำข้น เกี๊ยวนุ่มๆกัดไปเจอหมูบดและกุ้งด้านใน หอมฉ่ำน้ำต้มยำเชียวละ กินกับข้าวสวยก็ได้หรือสดเล่นๆก็ดี ลองทำตามเจ๊หมูกันได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ